สวัสดีครับท่านผู้ชม ถ้าพูดถึงเรื่องของความรักแล้ว ทุกคนก็ต่างหวังความรักที่ดีจะเป็นคู่สร้างคู่สม แต่หลายคนหลายคู่ก็ต้องกลายเป็นคู่ทุกข์ระทมขมขื่นไปซะอย่างนั้นก็มีนะครับ ความอกหักผิดหวังเนี่ยมันก็มีหลายรูปแบบ แล้วแต่ใครแล้วแต่จะเจอแบบไหน บางคนเริ่มต้นของความรักก็ถูกจับเข้าไปอยู่ในตำแหน่งของคำว่าชู้เสียแล้วนะครับ บางคนรักกันผ่านไป 10 ปี 12 15 ปี มาจับได้ทีหลังว่าแฟนตัวเองมีชู้ มีกิ๊ก มีกั๊กอะไรอีกนอกบ้าน แบบนี้ก็มีเยอะ หรือบางคนบางคู่ อยู่กันไป ได้หม้อข้าวยังไม่ทันดำลูกหนึ่งก็เลิกกันซะแล้ว แบบนี้ก็คือล้วนแต่เป็นรูปแบบของความรักที่ไม่สมหวังนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูลายมือคนที่มีความรักที่ไม่สมหวังทุกข์ระทมขมขื่น นอนกลางคืนน้ำไหลออกตากันนะครับ ถ้าการที่จะดูว่าคนไหนจะมีความรักที่ไม่สมหวังเนี่ย จุดเริ่มแรกเลยมันก็ต้องจับไปที่เส้นใจแล้วก็เนินศุกร์ก่อนนะครับ แล้วตัวประกอบเข้ามาอีกก็จะเป็นพวกเนินอาทิตย์บ้าง เส้นวาสนา เส้นสมรสบ้างนะครับ ตำแหน่งนี้ สามสี่ตำแหน่งเนี่ย มันจะเป็นจุดเข้ามากระทบของแต่ละคนที่จะทำให้มีเรื่องราวชีวิตที่แตกต่างกัน แม้แต่เส้นชีวิตก็ด้วยเหมือนกันนะครับ เริ่มต้นจากมือนี้ก็มีความรักที่ไม่สมหวัง ไม่สมหวัง ดูจากเส้นใจก็คงจะรู้แล้ว ลูกเล่นของเส้นใจเนี่ยครับ เป็นลักษณะเข้าข่ายของเส้นหัวใจรักโง่นะ มันวิ่งแล้วมันก็วกลงนะครับ เนี่ยมันโค้งลง เป็นลักษณะสองเส้นซ้อนกันด้วยนะครับ เส้นที่หนึ่งข้างบน เส้นที่สองข้างล่างนี้ มักจะเจอความผิดหวัง มักจะหนีความผิดหวังได้ยากนะครับ หนึ่งจุดแล้วนะครับ สองจุดมันก็คือเส้นใจที่เป็นลักษณะซ้อนกันเห็นไหมครับ เนี่ย มันจะเป็นลักษณะเส้นที่มันซ้อนๆกันนะครับ จุดนี้ นี่ก็คือความผิดหวัง สองอย่างนี้มันก็นำมาซึ่งความผิดหวังมากแล้ว มาดูเนินศุกร์เนินศุกร์ที่ดู เนี่ยเนินศุกร์กับเนินอังคารต่ำเรื่องคู่นี้ ดูจะใหญ่อยู่จะแน่นหนารับกับเนินจันทร์อยู่ ในลักษณะของการตัดสินใจเรื่องความรักครั้งแรกเนี่ยถ้ามือใครที่มีลักษณะเนินจันทร์เนินศุกร์เต็มอิ่ม แล้วก็เส้นวาสนาขาดสั้นนะพวกนี้นะครับแล้วก็เส้นใจ อาจจะเป็นเกาะเป็นซ้อนเนี่ยบอกได้เลย ยังไงก็หนีคำว่าอกหักผิดหวังหย่าร้างไม่พ้นนะครับอารมณ์ของเส้นเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นตัวบอกถึงที่ไปที่มาของเรื่องราวได้หมดนั่นแหละ แต่ผมจะไม่ลงรายละเอียดลึกนะมันจะเยอะเกินไป ผมจะใช้ในการ อธิบายก็คือเฉพาะคนที่เข้ามาดูด้วยเท่านั้นผมจึงอธิบายให้ฟังให้หมด นะครับแต่ในที่นี้ก็จะบอกในแค่ลักษณะที่ว่านี่แหละคือของความผิดหวังอีกตัวหนึ่ง คือเส้นที่มันโค้งลงมันเหมือนตะขอที่มันลงไปเกี่ยวอย่างนี้นะครับ เกี่ยวเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกพฤหัสมันคือเรื่องของครอบครัว มันคือเรื่องของเหตุและผล มันคือเรื่องของอารมณ์นี่ก็คืออีกรูปแบบหนึ่งของการหย่าร้างผิดหวัง เส้นใจที่ขาดนะครับมันเป็นลักษณะขาดซ้อน ยังไงก็ดีคำว่าเลิกลาไม่พ้น เพอๆต้องกลายเป็นม่ายซะด้วยซ้ำนะครับใครที่มีเส้นใจที่ขาดเนี่ยดูภาพมือนี้จะเห็นได้ชัดนะครับว่าเนี่ยมันเป็นลักษณะของเส้นที่มันซ้อนกัน นะเส้นใจที่ขาดเนินศุกร์ก็ดู นะครับเห็นไหมครับเนินศุกร์ที่มีปัญหาเป็นตะแกรงด้วยนะตัดเยอะเส้นอาทิตย์นะครับลงช่องเสียหายผิดหวัง เนี่ยก็คือรูปแบบของการถูกมองข้าม ความสำคัญในชีวิตรัก ถูกเหยียบหยามดูหมิ่นศักดิ์ศรี ของลูกผู้หญิงนี่ก็คืออีกรูปแบบหนึ่ง ของเส้นใจที่มันวกลงนะครับเส้นมาวิ่งมาดีแล้วก็มาหักลงอย่างนี้ แต่นี่ก็คือเส้นใจมันก็ขาดซ้อนอีกเหมือนกัน นี่ก็คือเป็นลักษณะของรูปแบบ อันนี้เนินศุกร์เนินจันทร์ก็เต็มอิ่มเกินไปเนี่ย สังเกตดูนี่แหละ ความรักครั้งแรกก็แตกสลาย ลูกหนึ่ง สุดท้ายก็ทางใครทางมัน เพราะว่าจันทร์กับศุกร์ถ้ามันใหญ่มันอูมเกินไปเนี่ยมันหมายถึง การคิดการจินตนาการ ว่าถ้ามีความรักแล้วมันน่าจะดีนะ เขาน่าจะรักเราเหมือนอย่างที่เรารักเขานะ เนี่ยมันเพ้อฝันเกินไปมันทำให้มองโลกในแง่ดีเกินไป ศุกร์มันคือดาวแห่งกิเลสคือความอยากดีอยากได้ใคร่ในรักเสน่หาทุกอย่าง มันจะเกิดการจินตนาการไปในทางที่ผิดได้เมื่อเส้นใจที่มันบ่งบอกถึงอารมณ์และความรู้สึก นะครับที่มันวกลงเนี่ยมันก็จะดึงไปทางของอารมณ์มากกว่าเหตุผลนะครับ และนี่ก็คืออีกรูปแบบหนึ่งของความผิดหวัง นะครับก็คือสังเกตดูเนี่ยเส้นใจที่ขาดซ้อนนะ เส้นหนาชัดลึก แต่จุดที่ขาดเนี่ยนะครับ สังเกตดูมันจะมีเส้นตัวหนึ่งมือนี้นี่บอกเลยว่า หนัก นะ ในการกระทำจริงๆแล้วเนี่ยไปเยอะแล้วแหละก็คืออยู่ในสภาพที่ ยอมใช้คำว่าชู้นั่นแหละครับรักซ้อนซ่อนเงื่อนนะคนนี้ เจ้าตัวเขาเล่าให้ฟังเอง หวังอะไรเนี่ยมันมีจุดจับตัวนี้ก็คือ ขาดซ้อนเส้นนี้ตัวคือตัววิ่งเข้าไปอุปถัมภ์หวังอะไรหวังการช่วยเหลือจากเพศตรงข้าม นะเนี่ยก็คือตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่มันเป็นคำตอบก็คือดูจากเส้นสมองตัวนี้วิ่งมานี่ นะครับแล้วมันก็จะมีเส้นตัวนี้วิ่งหักลงมา ตัวนี้เส้นตัวนี้วิ่งเข้ามาค้ำ
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
ก็คือความรักที่หวังรักในธุรกิจรักหวังการพึ่งพา รักเพื่อเหตุผลบางอย่าง ในเรื่องของการเงิน คือความคิดตัวนี้มันเป็นตัวทำให้เขาตัดสินใจบวกกับตัวนี้ด้วย นะครับมันเลยทำเป็นตัวให้เขาตัดสินใจว่า ถ้ารักผู้ชายคนนี้เขาน่าจะ ช่วยอะไรเราได้ ทั้งที่มือนี้คนนี้มีตัวเลือกอยู่อีกคนหนึ่ง โสดไม่มีคู่แต่เขากลับไม่เดิน นะกลับมาเดินทางที่เจ้าที่แรง นะครับรู้ทั้งรู้ว่าเจ้าที่ของผู้ชายอีกฝั่งหนึ่งแรงแต่ก็ยังเดินเข้าไปเนี่ย มันเรียกว่ามีกรรมสัมพันธ์เรื่องคู่ก็ว่าอย่างนั้นแหละนะครับเส้นที่มันหนามันชัดก็บ่งบอกถึงอารมณ์ของคนที่จริงจังสูง มุ่งมั่นกับชีวิตถ้าตัดสินใจจะเอาอย่างไงแล้วก็จะเอาแบบนั้น รู้ว่าผิดแต่ก็ยังทำเนินศุกร์กับเนินจันทร์มันก็อูมเต็ม มันเกิดกิเลสความรักเสน่หาจินตนาการไปในทางที่มาก จุดนี้ก็เด่นเกินคืออารมณ์ที่กล้าในเรื่องของความรักนะครับ มันก็เลยจะนำมาซึ่งความผิดหวังอยู่วันยังค่ำ
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
เนี่ยอย่างมือขวาของคนเมื่อกี้นี่ ดีเส้นไม่ขาดเส้นสวยด้วยแต่ทำไมเขาจึงทำล่ะ นะห้ามแล้วนะผมก็ห้ามแล้ว แต่คือเขาทำแล้วล่ะเขาตัดสินใจไปแล้ว ก็เลยห้ามมาอยู่แล้วล่ะ เพราะอย่างที่บอกซ้ายคือส่วนตัวขวาคืองานนี่ก็คืออีกรูปแบบหนึ่ง ที่มีแนวโน้ม จะผิดหวัง คือของความผิดหวังในเรื่องของความรักจริงๆแล้วมันไม่ได้มีแค่คนสองคนนะ มันเป็นเรื่องของญาติพี่น้องญาติผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเหมือนอย่างเมื่อนี้ ดูเนินศุกร์ เป็นเกาะเป็นเหลี่ยมเป็นมุมเนี่ยก็คือจุดเสียแล้ว จะมีปัญหาในครอบครัวก็คือมีผู้ใหญ่สอดแทรกเข้ามาด้วย เส้นวาสนาที่มันขาดสั้นก็คือได้อะไรมันก็ได้มาไม่สมดัง สมหวังดั่งใจได้ยากนั่นแหละครับ เส้นใจมีลักษณะขาดนะครับ เป็นลักษณะขาดช้ำๆด้วยจุดนี้ นะเนี่ยก็คือแนวโน้มไปแล้ว แต่ยังไม่ได้เลิกหรอก แต่มีแนวโน้ม นี่ก็อีกลักษณะหนึ่งนะครับ อันนี้จะหนัก หนักเหมือนกันกับมือที่ผ่านมา มือที่เส้นมันขาดนั่นแหละครับ ดูลักษณะลูกเล่นของตัวมือนะ ตัวในเส้นนะมันจะขาด มันจะซ้อนนะครับในลักษณะเป็นขาดเป็นซ้อนอย่างนี้แหละเขาเรียกว่า รักมันก็ซับซ้อนด้วย เป็นเกาะก็คืออารมณ์ความรู้สึกสิ่งต่างๆที่มันจะเข้ามาในอารมณ์ของเส้นใจนะ มันฟุ้งซ่านได้ง่าย มันเปิดรับได้ง่ายกับสิ่งที่จะเข้ามาในชีวิตนะ มันไม่มีที่ปิดที่กั้น มันไม่เหมือนเส้นหนึ่งเส้นเดียว ถ้าเส้นหนึ่งเส้นเดียวเพียวๆยาวตลอดนะ อารมณ์ความรู้สึกมันจะไม่วอกแวก มันจะนิ่งนะไอ้ลักษณะแบบนี้คือช่องโหว่ เป็นช่องโหว่เหมือนฝาบ้านมีช่องโหว่แหละ ลมพัดมาฝุ่นก็เข้าบ้านได้นะ สิ่งไม่ดีก็เข้ามาได้ง่าย ก็เหมือนกัน นี่แหละคือรูปแบบหนึ่ง ใครก็แล้วแต่ที่มีลักษณะของเส้นใจที่มันอยู่ในจุด ใต้เนินอาทิตย์เข้ามาหาเนินพุธเนี่ยนะ มันจะขาดก็ได้ มันจะซ้อน มันจะเป็นเกาะ มันจะอะไรก็แล้วแต่ มันคือ เสียทั้งนั้น มันจะเสียในเรื่องของชีวิตความรักไม่อกหัก ผิดหวังหย่าร้างก็ให้มันรู้ไป คือมันจะมี ได้รับของความผิดหวังเข้ามานะ บางคู่บางคนอาจจะผิดหวังมาบ่อยครั้ง กว่าจะสมหวังเนี่ยมันก็หลายคน เนี่ยดูเส้นเนี่ยเส้นตัดก็เยอะในเรือนอังคารต่ำเรื่องคู่เห็นไหม เส้นอาทิตย์ก็เสียอีกถูกตัดลงช่องเสียหายอีก นะเนินศุกร์เป็นไงเนินศุกร์ยุบไหมยุบมีเกาะอีกต่างหากนะ เนี่ยมันก็คือจุดเสียแค่นี้มันก็หนักมือนี้ก็ตกอยู่ในสถานะแค่เริ่มต้นก็ถูกจับโยนเข้าไปในตำแหน่งที่คำว่า ชู้ นั่นเองนะครับและอีกจุดหนึ่งเห็นไหมเส้นวาสนาก็ดันเป็นเกาะ เนี่ยก็คือวาสนาคือการดำเนินชีวิตถ้ามันยาวมันตรงดี โอกาสที่จะกลับใจหรือได้อะไรดีๆเข้ามาในชีวิตมันก็มี ถ้ามันขาดมันหยุดมันมีเส้นตัดมันก็คือความไม่สมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นเงินเป็นงาน ทุกอย่าง มันก็จะเข้ามาในลักษณะที่ไม่สมบูรณ์ขาดตกบกพร่องเหมือนกันแต่ถ้าสังเกตดีๆบางคนบอกว่าเส้นสมรสต้องหักโค้งลงไม่จำเป็น นะเส้นสมรสจะหักโค้งลงหรือไม่โค้งมันก็ผิดหวังเหมือนกันเนี่ยอย่างที่มือเอามาให้ดูไม่มีเส้นสมรสไม่มีเลยสักเส้นคนนี้ เพราะถ้าจะดูความรักจริงๆมันก็คือจับที่เส้นใจนั่นแหละก่อนเนี่ยเห็นไหมมือนี้ก็ผิดหวังเหมือนกัน นะลูกหนึ่ง สุดท้ายก็ทางใครทางมัน เพราะ ความรักจริงๆมันก็คืออารมณ์ของจิตใจนะเส้นสมรส มันแค่องค์ประกอบ นะครับไม่มี ทุกมือที่เอามาให้ดูเนี่ยไม่มีเส้นสมรสโค้งลงสักคนแล้วมือคุณล่ะอยู่ในรูปแบบไหน 3-4 รูปแบบที่นำมาให้ดูขาดซ้อนไหม หรือเป็นเกาะไหม หรือเส้นพกเส้นสโลปลงไหมแบมือตัวเองขึ้นมาดูสิ มันเป็นแบบไหนเป็นแบบนี้หรือเปล่าที่มันขาดแล้วก็ซ้อนนะครับก็คือ 3-4 รูปแบบที่นำมาให้ดูที่บ่งไปในลักษณะที่ว่ารักไม่สมหวัง ทุกระทมขมขื่นนอนกลางคืนน้ำไหลออกตานั่นแหละครับส่วนจะเกิดมากเกิดน้อยไปเป็นในทิศทางใดนั้นมันขึ้นอยู่กับปัจจุบันของเรา คุณกำหนดชีวิตของตัวคุณเองได้ ทุกอย่างอย่าโทษเส้นอย่าโทษนั่นโทษนี่ หัดโทษตัวเองซะบ้างชีวิตเป็นของเราเราคือผู้ลิขิตจะถูกจะผิดคุณก็ลองคิดเอาเองแล้วกันนะครับส่วนต่อไปจะเอารูปแบบของ มือแบบไหนมานำเสนอก็ติดตามกันไว้นะครับวันนี้สวัสดีครับ